กูบอกเหรอ
มึงนั่นแหละ มึงอ่ะ
อย่า นะครับก็เราอยู่กับกระแส อ่ะกูต่อ
ว่าเฮ้ยไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วชิบหาย
เอาเหรอ รายการ
มีแดนเซอร์
เจดโดเด็กผี
เริ่มมา
มันต้องแบบนี้ เจเตะบอลเลยไหมล่ะวันนี้อากาศแจ่มใสนะ
แบบเหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์เปิดมากับ ดู
อย่าเล่นบอลไถนาที่ตอนนี้
เปิดมากับเช้าที่สดใสกับวันกับแดดที่สาดส่องสาดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งลงมาเป็นเม็ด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 เลยอะ
แสดงว่าวันนี้ใส่ชุดบอลมาต้องมีนัยยะ
แน่นอน
ไปนวดกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเตะบอลเสร็จมันเมื่อยล้าแข้งขาอ่อนอะไรอย่างนี้
ตอแหลไอ้สัส
กูบอกมึงอย่านะฝนตกอย่างนี้ฟ้าผ่าง่ายนะเนี่ย
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีพิธีกรมาสองคน
แน่
เดี๋ยวรอประธานมา
ประธานอะไร
ประธานฟีฟ่า พวกมึงนะแกล้งไอพีทนะ
วันนี้จัดเต็มให้มันหน่อยพีทมึงฟังกูดีๆนะมึงต้องเฉิดฉาย
ต้องเกิด
ใช่
ต้องเกิดกลางฝนไปอีกที่อ่ะ คนเลยลูกออส
เราไปรอไอพีทแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอน้องกันเลยทีเดียวดีกว่า กูขอมุกนึงออกไปแล้วคือ
คือ
ฮา
อย่า
ฮา
เหมือนมันพืชจริงอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตได้โชว์ข้างหลังหน่อย
เอานะ
โอ้ยซักบ้างไหมเนี่ยเสื้อคอเหลืองยิบหายเลย
เฮ้ยโฉมหน้าคนมาสายอ่ะ
พี่ทำไมนี้แต่ง
เหี้ยเนี่ย
พี่ทำไมนี้แต่งตัวดีเลยวะ
ก็มึงนั่นแหละ
ใช่เหรอกูบอกเหรอ
ก็มึงนั่นแหละ มึงอ่ะมึง
ดู นี่
ยังจะมีร้านหน้าด้านนางถ่ายอีก
นี่แต่งตัวอย่างเรียบร้อย
สวัสดีครับ นี่มึงหลอกกูเหรอ
อ๋อแต่งตัวให้เกียรติน้องเอาเขาเรียกแต่งตัวให้เกียรติน้อง
กูเกลียดมึงอ่ะ
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อคุมหน้ากูพาแล้วอ่ะ
อย่า
มา งั้นเดี๋ยวเราน่าจะได้เวลาเจอน้องแล้ว
ไปกันเลย
โอเค
กับประธานฟี่ฟ่า
นี
มึงให้เก็บมึงยังนี่ ดีมาก
เย้ เชิญ
กลับมากันอีกครั้งนะกับน้องซืออีกครั้ง
ครับน้องเซอร์อีกเทปหนึ่ง มารยาทดีสัตว์เลย
มากับรายการอยู่ดีๆก็อยากถ่าย EP 10 กับน้องซืออีกรอบครับ
นี่ เย้ น้องซื้อผู้เรียกฝน
จริง
มึงอย่าพูดอย่างนี้ เดี๋ยวให้น้องซือแนะนำตัวก่อนนิดนึง
แบบมีใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ของเราน้องซื้อเป็นใครยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธนพรฉันนารากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อซือค่ะ
ครับ
วันนี้เราต้องดูก่อนว่าเราใส่ชุดอะไรกันดูธีมอะไรธีมอะไร
เป็นไปไม่ได้อาร์เซนอลนั่นเอง
ใช่ครับผมเราจะคุยเรื่องเทนนิสกันนะวันนี้เพราะว่าเราใส่ชุดบอลกันมา
ด้วยความที่ว่าก่อนหน้าเนี่ยเราเห็นน้องซือถ่ายชุดแมนยูเราก็อยากจะมาทำ
มีพวก IG story ด้วยว่าแบบดูบอลอย่างนู้นอย่างนี้
ถูก
คือแต่ก่อนตอนเด็กๆเลยนะหนูชอบดูผู้ชายเตะบอลอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือธรรมดานะไม่ได้ดูแบบเป็นทีมหรืออะไรนะก็คือผู้ชายเตะบอลเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบแต่ว่า
อ๋อ เดี๋ยวมึงโดนเตะอ๋อเหรอมึงจะโดนเตะด้วย
เริ่มจริงจังแบบดูบอลแบบ มันเป็นทีมอย่างเงี้ยคือแค่ไม่นานนี้เองคือช่วงเนี้ยแหละปีที่แล้วมันปีที่
ทีมมา อืม
อื
แล้ว
เพิ่งเริ่มดู
ม
คงไม่ต้องถามเลยว่าเชียร์ทีมอะไรก็ในเมื่อก็เห็นเสื้อกันอยู่แล้วว่าเป็นอาร์เซนอล
อืม
ค่อนข้างชัดเจน
มึงจะเล่นซ้ำทำไมเนี่ย
แมนยูแมนยูครับแต่ว่าถามหน่อยว่าทำไมถึงเชียร์แมนยูอ่ะ
ใช่ เออทำไมเปิดด้วยแมนยูทั้งที่
หนูดูทุกทีม
อ่า
ยกเว้นแมนยู
ไอ้ที่มันรู้สึกว่ามันแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันแบบ
ว้าวอ่ะ
ว้าวใช่แล้วมันแบบเฮ้ยมันถูกใจ
อ่า อ๋อ
คือแบบก็คือ
ว้าวเพราะว่าผลการแข่งขันไม่แน่นอนนะ
ไม่แน่นอน
เดี๋ยวแพ้บ้างเดี๋ยวแพ้เออ
วันนี้เรามี ช่วงใหม่
ช่วงใหม่ใช่ชื่อ ช่วง
Ten Fast About
Ten Fact About
เอาไปเอาไปเอาใหม่ ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย มึงอย่าเดี๋ยวเขาเหาเดี๋ยวเขารู้ว่ากูพูดภาษา
ฟาดด้วยฟาด
Ten Fact About โอเคเอาใหม่นะ
อังกฤษ เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
Ten Fact About
เราไปเจอกันเลยดีกว่า
ไปเลย ไม่ไหวแล้ว
อยู่ดีๆก็อยากถ่าย
เฮ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้
แล้วไม่ให้คิวขึ้นเลยนะ
เออโอเค
โอเคครับไม่ต่อครับ3 2 1ครับ
ครับ record แล้วครับ
ไม่ต่อแล้วครับ ประธานมาจัดการมึงนะใครอ่ะ วันนั้นข้างกูนะ อย่ามึงไม่ต้องไปไหน มึงมานี่
มันเบียดเห็นไหม
ไม่ได้มึงมานี่ มึงจะนั่งคล่อมกูกูไม่ว่า
นั่งคอมมึงนะ
นี่ครับก็เราอยู่กับโหนกระแส หรือว่าเรื่องเล่าเช้า
ไอ้ที่รัดคอมึงอยู่อะไม่ใช่โทรศัพท์นะ
มึงจัดทรงไว้กูด้วย เราเข้าช่วงก่อน 10 Fact About Fact เหรอวะ
Fact
Fact 10 Fact About
Ten Fact
กับ10คำถามที่เราจะมาถามน้องซือกัน
ไม่เจอต้องซื้อนานมากรู้สึกคิดถึงมากเลย
ไปไกลๆไป
คำถามแรกIG เราชื่อสึนามิทำไมถึงใช้ชื่อนี้
ชื่อเล่นหนูชื่อซือใช่ไหมคะแล้วถ้าหนูตั้งไอจีแบบซืออย่างเดียวคือมันชื่ออะหนูเรียนหนังสืออะแล้วมันมีเรียนเกี่ยวกับสึนามิอะไรเงี้ย
อ่า
มันล้ออย่างเงี้ยแต่ชื่อหนูเป็นชื่อซือใช่ป่ะหนูก็ของจองแบบสึนามิอะไรอย่างเงี้ย
พอดี
เออไหนๆก็เอามาตั้งไอจีเลยละกัน
โอเคดีนะใช่ไหม
คือก็น่าจะคือชื่อจีถูกไหม มันมีความหมายไหม
แล้วก็บทกลอน
บทกลอน บทกลอนที่งดงาม แหม กูไม่รู้จะพูดยังไงมึงจะด่าก็ด่าไม่ลงไอ้เหี้ย
ใส่แม่
ดูจากชุดมึง จังเลย
ใครจะไปด่ามันลง
ชุดกูเป็นไงล่ะมึง
เต็มหน้าบอกเลยว่า
ก็มึงทำให้กูขำ คุณเลย
น้องเราแบบ
คำถามที่สองให้เรื่องระหว่างของ ข้าวหนึ่งอย่าง ไปหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดลงเลย
หยุดหยุด เทคสอง ให้เลือกอาหารมาของข้าวหนึ่งอย่างของวันนี้อยากจะเลือกอะไรเลย
กินอะไร
ของข้าวเลือกเป็นพิซซ่า
พิซซ่า
ตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะ
ใช่คือตอนเด็กหนูกินแบบสองถาดคนเดียวหมด
จริงป่ะจับมือ
แล้วของหวานล่ะ
ของหวานชอบกินอะไร
ของหวานหนูจะชอบพวกแบบขนมปัง honey toast ขนมปังอะไรที่เป็น
อุ้ยเหมือนกันเลย
เอาไปเลยกูจะเข้ามาดิ เราชอบส่วนไหนของร่างกายที่สุด
พี่ชอบหมดทุกอย่างเลย
เอาเป็นปากดีกว่า
ชอบ
เพราะว่าหนูชอบยิ้ม
ปากทำไม เออดี
ก็เลยเอา
คำถามต่อไปแล้วสิ่งที่ชอบล่ะ
ฟ้า
ทำไมอ่ะ
คือหนูชอบตั้งแต่เด็กแล้วคือแบบพอหนูเลือกของอะไรเงี้ยหนูจะเลือกสีฟ้า
ก่อน
รู้สึกว่าชอบ
เวลาเข้าร้านอาหารก็เข้าร้านสีฟ้า
สีฟ้าเวลาหิวโคตรเก่าเลยโคตรแก่
ชอบน้องหมา
น้องหมาอ๋อที่บ้านเลี้ยงไหม
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยง
คนนี้หน้าเหมือนไหม
ไม่ น้องจะตอบว่าไม่ก็เกรงใจ
ชอบแบบประเทศไหนมากที่สุด
ที่อยาก
อยากไปตอนนี้อยากไป เกาหลี
ไปเกาหลี
คำถามนี้ไม่มีอะไรแต่ถามว่าอยากไปกับใคร เอ๊
ที่แน่ไม่ใช่มึง
จริงๆอยากไปเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าเลือกอย่างหนึ่งก็เอาเกาหลีก่อนก็ได้เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไปง่ายสุดละสองประเทศเนี้ย
ไม่แต่จริงๆเกาหลีที่สุดคุณผู้หญิงเข้ายาก
ไม่ต้องการแต่งตัวมันต้องดูแบบว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว
อ๋อถ้าแต่งตัวมึง
แต่งตัวแบบมึงใช่ไหม
เหี้ย ว่ากูโดนเที่ยวแล้วเนี่ย โอ้โห ถามแบบโง่
ก็แต่งตัวเรียบร้อยจะตาย
ๆ105เลยมึง
เออต่อเลย
จะถามว่าที่อยากไปเกาหลีนะดูซีรีส์เกาหลีดูอะไรด้วยไหมดู
ปกติไม่ค่อยดูหรอก
มีสิ่งนี้หรือเปล่า
ไม่มี
ล่าสุดดูหนังหรือซีรีส์การ์ตูนอะไรบ้างไหมตอนนี้มา
ล่าสุดดูซีรีส์เกาหลี
อ้าว
ไม่
ไม่
ติ่ง
บอกเมื่อกี้เราไม่ค่อยดู
ไม่ค่อยติ่ง
แต่ก็ดูสนุกเนาะใช่ไหม
อ่ะดูแบบ
ดูอะไรมา
เขากันเนี่ยมันขึ้นอันดับหนึ่งใน Squid
อ๋อ
Game พี่ดูยัง
ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะมีน้ำตาลที่เลียด้วยนะ
เดี๋ยวถามก่อนว่าระหว่างให้เลือกสองคนกับบรูโน่แฟร์นันเดสกับคริสเตียโนโรนัลโดจะเลือกใคร
ชอบโรนัลโด
นี่เหมือนกันเลย ก็ชอบทำไมอยากตอบอ่ะ
ใครจะจับแล้วไปนั่งคู่กันเลยที่
อยากตอบกูก็ชอบนะจับมือ
ไม่ตอบ แหมไอ้ยี่นี่ละเออไม่ได้
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
เพราะว่าหนูดูเขาเล่นฟุตบอลใช่ปะเหมือนเป็น the แบกเลยอ่ะ
ถ้าให้เลือกระหว่างพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยากให้แมนยูได้ถ้วยไหน
เลือกพี่ก็ได้นะ
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
นี่เฮ้ยพวกมึงสองคนนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็นมุ่งนะ โอเค
จะได้ถ้วยไหนมากัน
พรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกดีกว่าเห็นด้วยเอาไว้ขิงเอาไว้ขิงทีมเสื้อสีแดง
ถ้าไม่ได้เป็นนักเตะของแมนยูนะจะเลือกเชียร์ใคร
ๆชอบคนไหน
ถ้าไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโด
เราไปฮาแบบเชลซี
หล่อใช่ไหมหล่อใช่ไหม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็หรอ แล้วก็เขาอายุน้อยกว่าหนู1 ปีเนาะ ไปดูประวัติเขามา หนู98เขา99ก็คือมากกว่า1 ปี
หนูอายุก็แปด
เดี๋ยวมึงซื่อหรือมึงโง่เนี่ย ได้
มันหมด10 คำถามแหละกูอยากรู้ ระหว่าง พี่คนที่หนึ่งคนที่สองแล้วคนที่สาม
อยากไปดูบอลดีกว่า
อยากไปดูบอล
คิดว่าสามคนเนี่ยใครพึ่งพาได้ที่สุด
โอ้โห เดี๋ยว มันดูมันใช้คำพูดอะมันถามว่าใครพึ่งพาได้บ้างสุดแหมเฮ้ย
เราบอกว่ากูไปดูคนเดียวได้ กูพึ่งพาเลยดีกว่า
เดี๋ยวไม่ตอบเดี๋ยวให้พวกมึงสามคนปิดตา
เออ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตอนช่องออก
โอ้โห มึงอย่าโกงกูนะ มึงหลับตา
นี่แบบคอหลับคอเพื่อนเลยเหรอโอเคครับก็คือเลือกเลยใคร หนึ่งสองสาม โอเค ลืมตาได้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
กูว่าเลือกประธานฟีฟ่ากูแน่เลย
เจ้าเวียอย่างตัวดี เอาเราคือ แต่งตัวได้หรือเปล่าน้องซื้อเลือกคนนี้เพราะอะไร
ถ้าไปดูบอลด้วยกันใช่ไหมคะหนูว่าถ้าพี่คนนั้นเขาน่าจะแบบ รู้บอลมากสุดละที่คุยมาเราคิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันเขาน่าจะ คุยกัน
เป็นสาระมากกว่า
เดี๋ยวนะ
รู้ว่าใครด้วย
กูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าใคร กูเห็นมึงขำเมื่อกี้กูรู้เลย
ใคร
ยังก็เดี๋ยวดูในคลิปไง
กูมั้งเนี่ย
มึงว่ามึงตัวเองมีสาระ
สาระมากเลยมึงเนี่ย
ไปถ่ายรูปกันเดี๋ยว ดีนะ ของไม่อยู่ด้วย มึงขายขำเหรอ
พี่กูเอาไปหนึ่งมุก
ให้น้องฝากช่องทางติดตามนะครับที่ไหนบ้าง
ฝากติดตาม Facebook แล้วก็ IG นะคะ หลักๆ2ช่องทางนี้นะคะ ก็คือ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อมาใช่ไหม
ใช่ใช่ชื่อจะขึ้นมาเป็น
ได้
IG พี่เอง
อันนี้ให้
ยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้มาดูกัน
โอเคครับ ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่จะปิดรายการเหรอจะปิดรายการเหรอ
มึงอย่าปิดรายการแบบยูทูบเบอร์ มึงไม่เอา
อยากได้ความน่ารัก
เดี๋ยวนะมึงให้ความพยายามกูเลย
เอา
ไม่ได้
เดี๋ยวขอให้น้องซื้อปิดหน้าจอรายการแล้ว
น้องซื้อไปหน้าจอดีกว่า
โอเคครั
ปิดกล้อง
บ
เดี๋ยวเอามือมาปิดกล้องเลย
มา3 2 1ปิดรายการเอ้ย
มึงทำอะไรกับกูเนี่ย ตอนนี้มันอยู่มากเลย พี่โดนเพื่อนหลอกบอกให้แต่งตัวมาบอกว่าแบบก็เลยเออทำไมแบบผมมาโอ้ยเหี้ยไม่แต่งตัวเก่งทำไมเนี่ย